รัฐบาลกำลังบอกกับประชาชนว่าขณะนี้ตัวเลขคนติดเชื้อโควิดนั้นกำลังไปถึงจุดพีคจุดสูงสุดและกำลังจะนิ่งและกำลังจะเป็นขาลงด้วยเป็นข่าวดี เราก็อยากจะเชื่อเช่นนั้น เพราะว่าประชาชนคนไทยหิวข่าวดีมายาวนานครับ มีแสงเล็กๆที่ปลายอุโมงค์เราก็ดีใจตื่นเต้น รัฐบาลบอกว่านั่นไงแสงมาแล้ว แต่ว่าถ้าเราดูปัจจัยทั้งหลาย เราดูถึงคำว่า herd immunity หรือภูมิคุ้มกันหมู่ที่ ทางการบางส่วนอ้างว่าเราใกล้แล้วนั้น ข้อเท็จจริงคือยังเลยครับยังห่างไกลพอสมควร มาตรการที่บอกว่าจะเปิดประเทศอย่างปลอดภัยดีมีมาตรการที่เข้มข้นหลายด้าน ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขประกาศออกมานั้น ก็ยังดูเหมือนว่า มีคำถามว่าจะทำได้จริงหรือไม่เช่นบอกว่าจะไล่ฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุด จะใช้ เอ ที เค เครื่องตรวจไวกระจายให้กว้างขวางเพื่อจะแยกคนที่ติดเชื้อออกจากคนไม่ติดเชื้อ จะมีมาตรการ Bubble and Seal คือไปล็อก จุดใดจุดหนึ่งที่มีการแพร่เชื้อแยกคนออกมาเพื่อที่จะแยกรักษา จะมีการแจกยา จะมีการทำ Home Isolation Community Isolation อย่างกว้างขวาง ทั้งหมดนี้ในทางปฏิบัติ ถ้าเราเปรียบเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาตลอดนั้น ยังน่าสงสัยครับว่าจะนำไปสู่การทำให้เกิดขึ้นจริงหรือไม่ แต่ประชาชนอยากจะเห็นความจริง อยากจะเห็นแสงสว่างที่แท้จริง เพียงแต่ว่าณวันนี้ การฉีดวัคซีนเรายังช้ากว่าที่ควรจะเป็น วัคซีนที่มีคุณภาพที่ประชาชนคนไทยอยากจะเห็น ก็ยังไม่ได้มาอย่างมั่นคง ไม่ว่าจะเป็น ไฟเซอร์ไม่ว่าจะเป็นโมเดอร์นา นอกจากที่รัฐบาลสหรัฐบริจาคให้ หนึ่งจุดห้า ล้านโดสแล้วเนี่ยที่เราสั่งซื้อเองจะมาเมื่อไหร่ บอกว่าไตรมาสสี่ไตรมาสสี่ต้นไตรมาสหรือปลายไตรมาสก็ยังไม่ชัดเจน หรือการใช้ เอ ที เค ก็ยังไม่รู้ว่าจะแพร่กระจายกันให้ประชาชนสามารถซื้อเองได้ รวดเร็วกว้างขวางแค่ไหน ขณะที่รัฐบาลเององค์การเภสัชเองประมูลก็ยังติดแงกอยู่เพราะว่ายังไม่ทราบว่าจะเดินหน้าหรือถอยหลัง เพราะมีเสียงทักท้วง และมีคำสั่งการนายกชุดใหม่ที่บอกว่าต้องได้มาตรฐาน ดับเบิลยู เอช โอ แต่ในการประมูลนั้นใน ที โอ อาร์ ไม่ได้แจ้งว่าจะต้องมี มาตรฐาน ดับเบิลยู เอช โอ อย่างนี้ ดังนั้น ถึงแม้ประชาชนอยากจะเชื่อ ว่าเรากำลังไปถึงจุดพีคและกำลังลดลงตามลำดับถึงขั้นเปิดประเทศได้อย่างปลอดภัยและมีมาตรการที่สร้างความมั่นใจได้นั้น เรายังมีคำถามมากมายหลายคำถามเลยครับ ดังนั้นต้องเป็นความหวังที่อยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงและทางปฏิบัติที่จับต้องได้ ไม่ต้องการให้เห็นว่าแสงสว่างที่รัฐบาลชี้ให้เราดูว่าเห็นไหมที่ปลายถ้ำเริ่มมีแสงริบหรี่เริ่มจะเห็นความหวังแล้ว หวังว่าจะไม่ใช่เป็นเพียงแสงสว่างของหิ่งห้อย แต่หวังว่าจะเป็นแสงของไฟฉายหรือแสงเทียน แล้วถ้าจะดีกว่านั้นคือแสงอาทิตย์จริงๆ ตอนนี้เราเพ่งอย่างใกล้ชิด อย่างตื่นเต้น อย่างระมัดระวัง ว่าแสงที่เห็นอยู่นี้มันเป็นแสงจริง หรือเป็นเพียงแสงลวง ถ้าเป็นแสงลวงมันแวบไปแล้วมันก็ดับต่อ มันก็ยิ่งผิดหวังและจะทำให้ความศรัทธาความไว้วางใจต่อรัฐบาลจะน้อยลง แต่ถ้ารัฐบาลทำจริง ทุ่มเทจริง และทำให้มาตรการต่างๆที่จะเปิดประเทศอย่างปลอดภัยนั้นเกิดขึ้นจริง ก็ต้องถือว่านี่จะเป็นความสำเร็จที่จะนำไปสู่ความมั่นใจ และทำให้เราสามารถชนะศึกสงครามกับโควิดได้ หวังว่าจะเป็นเรื่องของชัยชนะไม่ใช่เป็นความหวังลวงๆเท่านั้นเองครับ